ลูกครึ่งฝรั่งแต่งสาวอิสลาม บ้านหลังใหญ่เวย์ไทเทเนี่ยม 2 ปีไม่ได้เจอแม่ควงลูกภรรยานานากลับอเมริกา เข้าพิธีสมรสทางศาสนาอิสลามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยงานแต่งสาวนานาไรมีนาและเจ้าบ่าวเวย์ปริญญาอินทรชัย จัดขึ้นณมัสยิดมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย มูลนิธิมัสยิดกลางแห่งประเทศไทยถนนรามคำแหง ช่วงเช้ามีพิธีหมั้นแบบไทยที่โรงแรมโอเรียนเต็ล โดยขบวนขันหมากฝ่ายเจ้าบ่าวแห่ข้ามมายังอีกฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาแบบโรแมนติกสุดๆ เจ้าสาวสวมชุดแต่งงานอิสลามสีขาว มีผ้าลูกไม้เรียบๆพร้อมผ้าคลุมศีรษะหรือที่เรียกว่าฮิญาบปกคลุมศีรษะเรียบหรูสวยสง่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีความน่ารัก ไม่แพ้ครอบครัวอื่นๆสำหรับครอบครัวของหนุ่มเวย์ไทเทเนี่ยมกับสาวนานาไรมีนา พร้อมคุณลูกฝาแฝดที่ยิ่งโตยิ่งสวยหล่อ และมีพัฒนาการความสามารถรอบด้าน แต่เนื่องจากสถานการณ์เลยทำให้เวย์ไม่สามารถบินกลับไปหาครอบครัว ที่ฝั่งอเมริกาได้จนกินเวลานานกว่า 2 ปีเลยทีเดียว และก่อนหน้านี้เมื่อความคิดถึงมันห้ามไม่ไหวเจ้าตัวเลยขอยกครอบครัวบินข้ามฟ้าไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ ถึงอเมริกาภาพที่ออกมาจึงดูอบอุ่นทำเอาผู้ชมซึ้งไปตามๆกันโดยนานาได้โพสต์ภาพบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่นพร้อมกับข้อความที่ว่าเซอร์ไพรส์สำเร็จ แม่กับลูกชายได้เจอกันแล้วค่ะ วางแผนกันมานานกับการเดินทางมาครั้งนี้ family เราได้เห็นภาพนี้ ดิฉันผู้ถ่ายทำน้ำตามันออกมาโดยไม่รู้ตัว พร้อมคำพูดที่บอกว่าลูกป่วยลูกไม่สบาย ลูกหายให้แม่ได้กอดแบบนี้คือดีที่สุดแล้ว ติดตามการเดินทางของบ้านเราครั้งนี้ใน Way's World เร็วๆนี้นะคะ @TheBoyWay งานนี้ทำเอาแฟนๆ และเพื่อนๆ ในวงการต่างร่วมคอมเมนต์อีโมจิหัวใจกันรัวๆ ยกครอบครัวบินไปนิวยอร์กครั้งนี้ของครอบครัวนานาไรมีนากับสามีเวย์ไทเทเนี่ยมกับลูกๆบีน่าบรุกลิน ดูเหมือนจะยาวนานกว่าที่คิด เพราะนอกจากจะบินไปเยี่ยมคุณแม่ของเวย์แล้วล่าสุดนานายังได้เผยภาพของลูกๆ ที่ถือป้ายว่า First day of school grade 3 in New York City พร้อมกับเขียนความรู้สึกของคนเป็นแม่ไว้ว่า First day of school grade 3 แล้วครับ ก่อนหน้านี้มามีกังวลหลายอย่างมาก การเปลี่ยนแปลงหลายสิ่ง แต่พอไปส่งวันนี้มามีเห็นภาพลูกสองคน bye bye มามี daddy ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ